ปีนะครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร มีทางด้านของจ่าพลครับ
เป็นไงฮะ
จ่าพลเป็นตัวแทนของจ่ากล้าเพราะว่ากล้าศึกนิสิตจ่ากล้าเดิมนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอาวุธไฟเกียร์จ่ากล้าก็มานะครับจ่ากล้าอยู่ด้านล่างครับให้จ่าพลขึ้นมาถอดมงคลให้
ครับ อือหือ
นี่ครับส่วนทางด้านของชิบะดะนะครับ
ครับ
ก็เป็นคุณเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
นะ
หัวหน้าค่ายมวยยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับมาถอดมงคลให้กับทางด้านของชิบะตะ
อืม ในส่วนของแหมคนถอดมงคลให้ชิบตะนี่เห็นแล้วครับ เมื่อกี้เห็นชัดเลย
ครับ
เลดหลวงพ่อรวย น้ำหนักมีประมาณสองบาท
อืม เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับ
เหรอ
อ่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยงเลยแล้วก็
แมนยูผมเป็นไงมั่ง
อ่าแมนยูไม่ต้องมาพูดถึงนะครับอยู่อันดับสิบห้าส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลวันนี้จะคว้าแชมป์
เข้า
ถ้วย
ครับ
ที่อังกฤษ
ขอให้ได้
อ่าเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ
ขอให้ได้ อ้าวมาดูครับ ขอแช่งครับ ลิเวอร์พูล
<laughs>
<laughs> อ้าวมาดูคู่นี้ครับแม่ต้องบอกว่าสัดส่วนของเรานี่สั้นกว่าครับ แต่เราได้ล่ำครับ แต่ว่าทางด้านของชิบาตะนี่ต้องบอกว่าสูงยาวครับ หุ่นดีครับ โอ้แย็บหน้าสวยครับ อ่ะวางแข้งซ้ายสวยครับ กล้าศึก กล้าศึกตั้งการสูงขยับเข้าหา โอ้สั้นกว่าเยอะครับ แต่ว่าวันนี้ดูรัดกุมดีเหมือนกันครับ โอ้เจาะยางก่อนเลยขวาทีหนึ่ง
ชิบะตะนี่มีความเป็นมวยสูงนะครับปะทะกับมวยเบอร์ดีๆมาเยอะมากนะครับเอาละครับซ้ายลำตัวครับกล้าศึกมันก็มีวิธีชกให้ชนะ
ก็ต้องบอกว่านักสู้แห่งเมืองซามูไรนี่ หัวใจจะอึดจะทนหรือเปล่า
เสียบซ้ายครับเตะขาครับนี่โหลดให้เตี้ยก่อนโหลดให้เตี้ยก่อนครับกล้าศึก
โดนเรียกว่าโดนบ่อยๆไม่ค่อยจะดีแล้วครับ สูงกว่าครับ เจอเจาะยางโอ้ยวางแข้งซ้ายสูง
เข่าซ้ายครับเอาขวาลำตัว
ก็มีล่างสลับบนครับสลับกล้าศึกครับ เตะล่างต่อยบน เตะบนต่อยล่าง
ต้องไปหลากหลายแล้วครับให้คู่ต่อสู้ระวังตัวไม่ทันนะครับแทงเข่าขวาครับชิบะตะ
สม สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดครับ แต่ตอนนี้เตะหมัดต่อยขาแล้วครับ
มามาไม่ใช่แล้วครับ <laughs> อาเตะให้เจ็บ
<laughs> ต่อยให้เจ็บไง <laughs> โอ้โห
เตะซ้ายสูงฮุกซ้ายแล้วก็หมัดขวาตรงไม่เข้านะครับเตะซ้ายไม่เข้าเหมือนกันครับชิบะตะ
สิบุษะวางแข้งสวยครับ แต่น้ำหนักแข้งยังไม่รุนแรงสักเท่าไหร่ครับเอาละครับอย่างนี้ แลกกันอย่างนี้สนุกแล้วครับมวย กล้าออกอาวุธอยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับรับรองว่าอาวุธถึงหมัดถึงเข่าถึงครับ
ขยับเข้าไปครับ เป็นมวยเลยนะครับชิบะตะ ต่อยกับนัก muaythai ดังๆมาหลายต่อหลายคนนะครับอย่างที่เรียนไปครับ อ่าขยับเข้าไปครับขยับเข้าไป กล้าศึกกล้าศึกก็นิ่งนะครับวันนี้ครับหลังจากที่โดนหมากัดมาครับ
โอ้โหครับ แม่นักมวยกับหมานี่ต้องบอกว่ามันคู่กันจริงๆครับ เอ้า
<laughs> แต่ก่อนมีนักมวยกับมอไซค์แล้วก็ผู้หญิงตอนนี้มีหมาด้วย
ใช่ หมาด้วย
เออ
หมาเมียมอเตอร์ไซค์
โอ้โห
สามมอ
โอ้ตายตายตายเยอะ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 ครับ
อันตรายฮะ เมียมอไซค์หมา
คือคือไปวิ่งไง
โอ้โห ใช่
วิ่งเอากำลังไงแล้วไม่ได้ดูหมาไง
ใช่ โอ้โห
หมาวิ่งไล่กัดเอาพักสักครู่หนึ่ง กลับมาตามต่อนะครับไทยไฟท์นายขนมต้มนะครับยกแรกมีช็อตสวยๆให้ได้ชมกันเยอะทีเดียวนะครับเพราะว่าต่างคนต่างพยายามเปิดเกมครับเนี่ยครับตัดสายลำตัวครับกล้าศึกต้องขอบพระคุณการสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน สมาคมกีฬา muaythai ไฟท์นานาชาติและสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
และต้องขอขอบพระคุณนะครับบรรพชนไทยนะครับเมื่อบ้านเมืองสงบจากสงครามครับเหล่าทหารทบทวนวิชาการต่อสู้ด้วยมือเปล่าก็คือมวยคาดเชือกนี่ครับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมกีฬาพื้นบ้านที่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ อ่ะตามกันต่อครับมวยคาดเชือกไทยไฟของเรา
พร้อมบวกนะครับพร้อมบวกพร้อมแลกนะครับทางด้านของชิบะตะ งัดศอกไปก่อนนะครับแทงเข่าขวาครับหมัดขวาแทงเข่าซ้าย กล้าศึกคล้องคล้องคอได้นะครับตีเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งครับ
พอเข้าวงในจะเห็นความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดครับความส่วนสูง เราสั้นกว่านี่ครับต้องเดินเข้าทำครับถอยไม่ได้ครับสำหรับกล้าศึก อาวุธไฟเกียร์ แต่เข้าทำยังไม่ถนัดยังไม่โดนคู่ต่อสู้สักเท่าไหร่ครับ โอ้ย ชิบา ชิบะสะเนี่ยแกแม่แกสูงยาวแกได้แกไม่ถอยด้วยที่สำคัญ
ใช่ครับนี่เดินทำเลยนะครับ
นี่ฮะ นี่คือการแก้มวยครับไม่ต้องถอยครับเดินเข้าหาคู่ต่อสู้เลยถือว่าแก้มวยมาดีครับ
เอาละครับแยกออกมาครับชิบะตะขยับเดินนะครับหมัดขวาไปก่อนครับต่อยซ้ายคืนครับกล้าศึกแล้วตีเข่าชิบะตะก็ตีเข่าซ้ายคืน
โอ้เป็นงานยากของกล้าศึกแล้วครับวันนี้ดูครับแกชิงความได้เปรียบโดยการเดินเข้าหาด้วยซ้ำฮะ เพราะการเดินเข้าหาอาวุธของกล้าศึกเองก็จะเบาลงนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับแกไม่ตั้งรับครับแกอยู่กลางเวทีขยับเข้าหาแบบนี้ครับดูสิครับ โอ้โห
เพียงแต่ว่า จังหวะตีเข่าของชิบะตะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เท่านั้นเอง ถีบซ้ายงัดศอกซ้ายมาครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับหมัดขวาบนครับ งัดศอกครับทางด้านของชิบะตะฮุกซ้ายครับกล้าศึก
เอาละครับ ต้องเดินต่อเนื่องครับเอาต่อเนื่องอย่างนี้ครับโอ้โหมาแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นช่องว่างระหว่างระหว่างหมัดครับนี่ครับลอดการโอ้ต่อย ต่อยโค้งสวยครับลอดการเอาละเริ่มจะเห็นแล้วครับ
เข้ากกหูแล้วมีอาการเลยนะครับชิบาตะครับกล้าศึกก็เห็นแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าชิบาตะก็ไม่ถอยครับโดนฮุกซ้ายครับจับมาแล้วตีเข่าซ้ายครับชิบาตะกด
อ่าครับ อืม โอ้ย ก็
กดแขนแล้วตีเข่าขวา
ยอดเยี่ยมครับมาดีครับกล้าศึกครับต่อยตรงติดการ์ดต้องต่อยโค้งๆโอ้ยนี่ครับล่างสลับบนครับ เอาละเอาละครับเดินเข้าหาต้องอย่างนี้ครับ หมัดนำไปก่อนครับนี่ครับอย่าให้ติดตัวครับต่อยยาวๆแบบนี้ครับ แหมพอติดตัวก็ตีกันไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกออกมากลางเวที
หรือว่าตัดซ้ายลำตัวสวยเลยนะครับทางด้านของกล้าศึกเจอศอกขวาของชิบาตะ
ครับ
เตะซ้ายครับชิบาตะครับศอกซ้ายเจอกำปั้นของกล้าศึก
อ้าวนี่ครับโอ้โหทัดมาลายอีกทีหนึ่ง โอ้ยหัวกระแทกกล้องช่องแปดของเราครับ โอ้
แตกไหมฮะ
ไม่ไม่แตกครับกล้องแตกครับ
อ๋อไม่แตก อ๋อครับ
นี่ฮะ โอ้สั้นกว่าครับทำยังไงครับวงในตีไม่ได้ครับสำหรับกล้าศึก อ่ะหมดยกครับพักกันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมามันกันต่อครับ
สนุกครับ กลับมาตามต่อนะครับไทยไฟท์นายขนมต้มครับเนี่ยครับจังหวะล้วงลำตัวครับแล้วก็มีหมัดขวาบนครับ จังเอาคืนเหมือนกันนะครับแหมหมัดนี้มันถักทาครับของชิบาตะ เจอซ้ายครับระยะมันประชิดนะครับทำให้ไม่มีแรงส่งจากไหล่ครับ แต่ว่าหมัดนี้ได้เลยนะครับมีเอียงกับเทเล่ไปเหมือนกันครับชิบาตะครับ
ครับมีรูปโอ้โหฮุกซ้ายลำตัวสวยครับมีอาการบ้างแล้วครับสำหรับชิบาตะ
อืม
ฮุกซ้ายติดกาดขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหลูกนี้ครับ
โดดหลัง
ตีกันเชียงปุเลงปุเลงถอยออกไปครับ
คือตั้งแต่โดนหมากัดมานี่กล้าศึกนี่ต่อยดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
โอ้โหนี่หมาใช่ไหมมันอาจกัดเราใช่ไหมนี่แน่
<laughs> ครับ โมโหหมา
นี่ ถ้าชกกับหมานี่แพ้หมานะ
ครับ
หมาหมัดเยอะ
ครับผมใช่ครับหมัดเยอะ
อ่ะตามมาต่อครับยกสุดท้ายยกที่สามครับ
อืม อ่ามีมีทั้งเห็บทั้งหมัดนะ
โอ้โห
อ่า
แต่ว่าสู้หมาไม่ได้ครับมา
ครับผมอ่ะยกสามครับ โอ้เตะซ้ายหน้าโดนแข้งขวาครับโอ้ยถางป่าครับด้วยศอกครับ แม่แกชอบเข่าดีเหลือเกินนะครับทางด้านของชิบาตะ อุ้มครับชิบาตะครับ คือลักษณะการจับส่วนบนนี่ ชิบาตะก็ถือว่าเป็นการสร้างจังหวะเอามีศอกกลับ เอา
เอ้าโดนโดนยังไงอ๋อมืดมืดมืด
หล่นลงไป ลื่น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 
ครับมืดครับมืด
หล่อลื่นหล่อลื่น
โอ้โหครับนึกว่าโดนฮุกซ้ายลำตัว เอาครับยกสุดท้ายครับ ยังขยับเข้าหาครับสำหรับ กล้าศึกครับโอ้ฮุกซ้ายแม่มีจังหวะขาอ่อนครับสายย่อไปนิดนึง
โอ้ย
โอ้ยมาดีครับยกนี้ ตีหน้ายักษ์เข้าหาครับเอาแล้วฮะนี่ครับขวาขวาขวาอีกทีหนึ่ง ฮุกซ้ายแม่ต่อยไม่โดนครับลูกนี้
แม่ยกนี้นี่ต่อยยังต่อยได้แม่นอยู่นะครับกล้าศึกครับ
เรียกว่าฉายครับยกนี้เรียกว่าฉายครับเหมือนจะไอ้ช้อยเก็บฉากหรือเปล่าโอ้โห ตรงนี้ขัดขาเล็กน้อยครับ
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับ
กรรม กรรมการสีปลากว่ายังไง กรรมการเตือนครับยอดเยี่ยมนะครับกรรมการนี่สายตาไวมากครับ
นี่ฮะแม่ แน่นอนครับ ตามภาพที่เราเห็นแล้วครับ
อ่า
ขัดขาแบบยูโดไม่ได้ครับการ muaythai ต้องใช้เหลี่ยมเหลี่ยมของ muaythai เนี่ยจะบอกว่าการพลิกตัวเนี่ยดึงจังหวะกระชากกระตุกนิดเดียวครับ โดยไม่ต้องใช้ขาขัดครับ
ถีบซ้ายครับกล้าศึก
โอ้ยลำตัวครับ
วันนี้แกมีวิธีการชกที่ดีมาก
วางแผนดี
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่าวางแผนดี ครับมีบนสลับล่างมีล่างสลับบนครับ ชิบะตะเองก็ไม่ใช่หมูครับวันนี้สู้ครับ
คือเป็นมวยเลยครับชิบะตะพยายามสร้างจังหวะตีเข่าดีมากเพียงแต่ว่าเข่าแกตีไม่ค่อยได้น้ำหนัก
คือต้องสังเกตดูคู่นี้ยังไม่มีใครวางแข้งเลยนะ
ใช่ครับ
แข้งไม่ออกเลยครับมีแต่หมัดกับศอกนี่ครับระยะใกล้ๆแบบนี้ครับ
อ่าแต่
จริงๆยาวกว่าเนี่ยชิบะตะหน้าออกแข้งนะ
ใช่ครับ
เพราะอาวุธยาวกว่า
เนี่ยครับก็ก็ก็เหลือเนี่ยมีมีศอกมีหมัดมีเข่าครับแต่ไม่ยังไม่มีแข้งอ่ะ
แต่ ครับ ดูดิฮะแต่ต้องด้วยว่าการเดินของกล้าศึกเดินเข้าระยะประชิดเลยไม่สามารถให้ชิบะตะนั้นเตะได้ครับ
เรียกว่าปิดเกมของคู่ต่อสู้ครับเนี่ยครับรู้เขารู้เราครับ
ครับ
อยู่ที่แผนนะครับตีเข่าซ้ายครับชิบะตะ แต่ว่าเข่าของชิบะตะตีไม่ค่อยได้น้ำหนัก
เอาละครับปีกองเชิดแล้วครับยกสุดท้ายโอ้ยเจ้าเวียงเขาล้มไปเองครับชิบะตะ
แรงก็หายไปเยอะเลยนะครับทางด้านของชิบะตะโดนหมัดของกล้าศึกอีก
โอ้โห นี่ครับพอโดนหมัดแล้วก็เอียงกระเทเล่ครับ หมดยกสุดท้ายครับและภาพแห่งความน่ารักนะครับ
โอ้
ต่อยกันแทบเป็นแทบตายครับ โอ้ครับหัวใจครับหัวใจมอบให้คุณครับโอ้จุ๊บปากทีไหม ไม่มีนะ
นี่ขนาดชิบะตะโดนหมัดของกล้าศึกไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าหน้าตาก็ยังดีกว่าเราอยู่
ครับ <laughs> เรา เขาโดนเยอะแต่เขาเก็บอาการอยู่
ดูครับ
ของเรา
โอ้หน้าตาแดงก่ำแต่ก็ยังดีอยู่เขาโครงดีกว่าเรา
ครับ ครับของเรานี่ยับมาก่อนแล้วครับ
<laughs> ยับตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก
<laughs> ครับสู้มาเยอะครับนี่ฮะ โอ้โหลูกนี้
โอ้ ศอกกลับนี่โดนนะครับ
โดนนะแต่มันโดนสูงไปหน่อยครับถ้าโดนปลายคางอันตรายครับดูฮะช้าๆว่าโดนยังไงครับเขารอจังหวะจังหวะยุ่งแล้วครับได้ฮะ
อ่า โอ้แล้วกล้ากล้ากล้าศึกแก้ไงเลยไหมยิ้มยักคิ้วฮะวิธีวิธีแก้วิธีแก้
โอ้โห โดนนะ ยิ้มยิ้มไปก่อน
<laughs> ยิ้มไปก่อน
ศอกกับหมัดครับโอ้โหดูดิครับ
หมัดของกล้าศึกถึงก่อนนะครับ
ภาพช้าๆชัดๆของช่อง
นี่ครับตัดสายลำตัวฮะ
ช่องแปดกดมานี่ที่นี่ฮะนี่ครับวิธีการ
ขวาลำตัวครับ
โอ้ตัดลำตัวช่วยได้เยอะครับวันนี้
ใช่ครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับการวางแผนของกล้าศึกนี่แล้วต่อยซ้ายหน้าครับ
โอ้โหขอลูกนี้ครับลอดกาดครับ
มาแล้วครับเข้าคลุกวงในวงนอกกันอย่างดูเดือดนะครับถึงเวลาประกาศผลแล้วนะครับสำหรับผู้ชนะนะครับ
ครับ
The winner is กล้าศึกอาวุธไฟเกียร์ from Thailand เฉือนชนะนะฮะเฉือนชนะคะแนนชิงโกะชิบะตะไปนิดเดียวนะครับ
เอ้ ย โอ้น่ารักมากๆดูบรรยากาศตอนนี้นะอุ้มไปส่งอุ้มไปส่งถึงมุมเลยนะจริงๆชิงโกะชิวตะนึกว่าจะอุ้มไปส่งถึงบ้าน
โอ้น่ารักมาก <laughs>